เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการถอนตัวของเงินดอลลาร์ USDT นะครับจากตัวของ Exchange นอกมายัง Exchange ไทยเพื่อถอนเป็นเงินบาทนะครับซึ่งตอนนี้นะผมก็มีอยู่ในตัวของ Exchange นอกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์นะครับก็ผมต้องการจะถอนออกมายัง Bitkub หมดเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็ให้เรานะไปยังกระเป๋าเงินนะซึ่งจริงๆคือไอ Exchange นะคุณจะใช้ Exchange ไหนก็ได้ที่ที่อยู่ในตัวของอ่าที่มันสามารถถอนเงินบาทไทยได้ครับเนาะก็คือคุณก็ทำการพิมพ์ไปนะครับว่าตัวของ USDT นะครับเป็นตัวของเหรียญที่เราต้องการจะโอนนะครับอ่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวของอ่า USDT ที่เป็น Tether ดอลลาร์ครับจะเป็นตรงนี้เนาะก็กดตรงสีเขียวนะครับฝากเหรียญนะครับเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นนะครับให้ให้คุณกดนะครับตรงนี้เนาะแล้วเสร็จแล้วก็เลือกอย่าง chain ที่ท่านต้องการนะครับอ่าของผมแล้วผมจะใช้ตัวของ AVAX นะครับก็คือตัว chain นี้นะครับหลังจากที่เรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เป็นของ address มานะครับซึ่ง address ตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะกดแสดง คิว อาร์ code ตรงนี้ก็ได้แล้วก็สแกนผ่านมือถือก็ได้หรือว่าจะ copy ตรงนี้นะครับที่เป็น address เนาะก็คือกด copy ตรงนี้นะครับอย่าไป copy ตรงนี้นะเพราะว่ามันอาจจะมีแบบบางตัวที่เรา copy ไม่หมดนะครับเรากดคัดลอกตรงนี้เลยนะครับอ่ะมันจะก็จะ copy ให้เราอัตโนมัตินะครับเสร็จแล้วนับก็มายังตัวของ exchange นอกนะแล้วก็เราก็ไปหาคำว่า withdraw นะครับตรงนี้เนาะที่เป็นการถอนนะครับกด withdraw เข้าไปนะครับเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างคล้ายๆแบบนี้ที่เป็นลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับคุณก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับกดตัวของ select crypto ตรงนี้ครับแล้วก็เลือกตัวของเหรียญที่เรามีนะครับอ่ะก็คือกดเป็นเหรียญที่เรามีไปนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเลือก network นะ network เนี่ยคุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยเนี่ยตัวของ exchange นอกเขาเนี่ยรองรับตัวของ network ไหนบ้างนะครับอย่างเช่นของเมื่อกี้ก็คือผมไปดูของ Bitkub เนี่ยมันมีตัวของ Network AVAX ใช่ไหมครับอ่ะก็คือตัวนี้นะครับก็คือเป็นเป็น chain ตัวของ AVAX มันมีอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องไปดูในตัวของ Exchange นอกเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยเขามีตัวของ chain นี้หรือเปล่าก็คืออย่างเช่นตรงอันนี้ผมใช้ตัวของ โอ เค เอ็กซ์ เนาะก็คือมันมีตัวของอ่า chain Avalanche Chain หรือว่าตัวของ AVAX นะครับก็คือผมมากดเลือกได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่เป็นตัวของใส่เป็นตัวของ address นะครับอ่ะก็คือหลังจากที่เราใส่ address ปุ๊บเนี่ยเราก็เลือกจำนวนเหรียญที่เราต้องการจะการถอนนะผมต้องการถอนทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสามดอลลาร์เลยนะครับแบบนี้นะครับอ่ะก็คือมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณก็จะได้เท่านี้นะมันจะมีค่าค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง ดอลลาร์ตรงนี้นะครับก่อนหน้าที่คุณจะกดโอนนะครับคุณเช็คตัวของ address นะครับจะเช็คทุกตัวอักษรก็ได้นะครับหรือจะเช็คแค่สี่ตัวห้าตัวหน้าอย่างเช่นตรงนี้ก็คือเป็นสี่ตัวห้าตัวหลังก็จะเป็น สองสอง เอฟ ดี เก้าสาม ใช่ไหมผมไปดู Bitkub เนี่ยก็คือด้านหลังก็เป็น สองสอง เอฟ ดี เก้าสาม นะเห็นใช่ไหมครับอ่ะเช็คด้านหน้าเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ บี แปด เอ นะครับอ่ะก็ไปลงดูตรงนี้ถูกไหม ศูนย์ เอ็กซ์ บี แปด เอ นะครับอ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็ดู chain อีกรอบหนึ่งว่าถูกหรือเปล่าแล้วก็ไปดูว่าถูกหรือเปล่าครับอ่ะถ้าใช่ก็คือคุณก็สามารถกดโอนได้เลยนะพอกดโอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี confirm อีกรอบหนึ่งแล้วก็เช็คอีกรอบนึงนะว่าเฮ้ยเนี่ยก็คือ address ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกรอบนะครับแล้วเสร็จแล้วกด confirm ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็คือมันก็จะมีตัวของที่เป็นแบบนี้นะครับเป็นรหัสอีเมลเนี่ยคุณก็ กดกดได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ใส่ตามของท่านแล้วก็กด confirm แล้วกันนะก็คือตัวเหรียญอ่ะมันก็จะเข้าในกระเป๋าของคุณทันทีนะอันนี้ก็จะเป็นประวัติการโอนของผมทั้งหมดนะว่าเออมีการการโอนเท่าไหร่บ้างเพราะส่วนตัวคือผมก็ ใช้บ่อยนะครับใช้บ่อยแล้วก็หลังจากที่คุณได้ตัวของเหรียญ USDT เนี่ยคุณก็สามารถมาขายยังกระดานเทรดตรงนี้เลยได้เลยนะครับก็กดขายแล้วก็หลังจากที่ได้เงินบาทก็กดถอนได้เลยนะครับก็เงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารเลยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับก็อ่ามันก็จะได้ลดความเสี่ยงเรื่องของบัญชีม้าแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องของอ่าปัญหากฎหมายในไทยด้วยนะเพราะปัจจุบันคือในไทยเนี่ยมันไม่สามารถ พี ทู พี ได้แล้วนะครับอ่าถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันก็คือมัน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 จะไปในเชิงสายเทาอะครับเนาะก็คือมันจะไปในเชิงสายเทาแล้วมันจะไม่ได้โปร่งใสแล้วก็เป็นธุรกิจสีเขียวแล้วนะครับเนาะดังนั้นก็เผื่อใครที่อยากลดปัญหานะครับอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองก็ลองฝึกโอนตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าตรงมันทำไม่ยากเนาะแต่ถ้าว่าท่านทำเป็นเนี่ยท่านจะชำนาญแน่นอนนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณครับ